โอเคนะครับนักเรียน สวัสดีนักเรียนทุกท่านนะครับ สืบเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนของเรื่อง ตัวโน้ตบนบรรทัดหน้าเส้นไปแล้วเดี๋ยวครูขออนุญาตทบทวน ก่อนนะครับ ตัวโน้ตตัวโด อยู่ใต้บรรทัดหน้าเส้นแล้วก็มีเส้นน้อยขีดอยู่ เขาเรียกตัวโดนะตัวเล อยู่ใต้ เส้นที่หนึ่ง ตัวมีอยู่เส้นที่หนึ่ง ตัวฟา อยู่ช่องที่หนึ่ง ตัวซอนอยู่เส้นที่สอง ลาอยู่ช่องที่สองทีอยู่เส้นที่สามแล้วก็โดอยู่ช่องที่สี่ <coughs> นะครับวันนี้เนี่ย เราก็จะมา ฝึกอ่านโน้ต แต่มีเพลงด้วย มีเพลงด้วยนะครับมีเพลงด้วยโน้ตบนด้านหน้าเส้นนี่แหละเช่น ตัวที่หนึ่งดู ใช่ไหม มันอาจจะข้ามตัวโน้ตดูไปเส้นที่สองเป็นเสียง ตอน แล้วมันจะข้ามตัวโน้ตนักเรียนจะได้ฝึกนะครับฝึก การอ่านโน้ตเพราะการอ่านโน้ตเนี่ยเหมือนกับการเรียนภาษาไทยนี่แหละเราต้องฝึกอ่านทุกวันนะครับฝึกอ่านทุกวันฝึกเล่นทุกวัน <coughs> เดี๋ยวจะมีตัวอย่างอยู่ในหน้า121นะครับเรียนดู เอา ลองมาซ้อมกันดิ3 3 4ตบมือด้วย เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ดังๆดังๆเอาใหม่3 4 นักเรียนตบมือติดอยู่นะครับ ไอตัวสุดท้ายตัวโดเนี่ยมันเป็นตัวขาว นะครับมันมีค่าสองจังหวะ นี่ อันแสดงว่า เล โด เราตบไปอีกครั้งหนึ่งเอาอีกเที่ยวเที่ยวเที่ยว ตบมือให้ถูกค่าของตัวโน้ตด้วย3 3 4 นี่ถึงจะถูกนะโดแบบนี้ผู้ชายเสียงเบาไปเดี๋ยวเทสเฉพาะผู้ชาย ผู้ชายครับ 3 3 4เก่งมาก เอารวมอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวจะเอาโน้ตเนี้ย จะเปลี่ยนเป็นเนื้อใส่เนื้อเพลงแล้วเอาแบบนี้ก่อนอีกครั้งนะครับทั้งห้อง3 4เอา เราจะเอาโน้ตตรงนี้ ใส่เนื้อเพลงเข้าไปนะครับเป็นเพลงกล่อมเด็กของต่างประเทศนะฮะ เขาเรียกว่า Twinkle Twinkle Little Star นะ Twinkle Twinkle นักเรียนก็เคยเปิดให้เด็กๆดูนะฮะเด็กๆชอบดูเวลานอนเอาลองดู ใส่เนื้อ 3 3 4โอเคเดี๋ยวให้ผู้หญิงร้องเป็น เนื้อเพลงแต่ผู้ชายร้องเป็นโน้ตเพลงนะแต่เที่ยวเรามาดูว่ามัน balance กันไหม3 3 4 เห็นต่างไหมครับ โน้ตกับเนื้อมันก็ต้องตรงกันจะทำให้นักเรียนเนี่ย ร้องเพลงตรงเสียงด้วยนะครับโอเค เดี๋ยวนักเรียนฝึกตามแบบฝึกหัดนะครับวันนี้ก็ ฝึกตามแบบฝึกหัดก่อนเดี๋ยวครู จะได้ตรวจนะครับ